สวัสดีค่ะ Happy Soul Smile Channel มาพบกับกัลยาณมิตรทุกคนอีกแล้วนะ วันนี้นะไพ่ขอเล่าเรื่องเองก็คือไพ่อยากจะมาบอกว่า ประมาณประมาณได้เลยนะสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่คุณจะต้อง ผ่านเรื่องความคิดถึงเรื่องเก่าๆทั้งหลาย ถ้าคุณ อ่าผ่านไปได้รอบเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยมันมันมันดีมากเลยคือ คุณ มีการแบบว่า manifest แต่สิ่งที่ดีแล้ว คุณมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ คุณช่วงนี้แบบ ห่วงชีวิตส่วนตัวและอยู่ในมุมสงบของตัวเอง คุณรู้สึกว่ามันสงบ แต่พอเวลาคุณอยู่คนเดียวสงบปั๊บ มันก็จะมีอาการแทรกมาคือ คิด คิดไม่ตกคิดไปหลายเรื่องคิดเยอะมาก คิดถึงเรื่องในอดีตด้วย ทั้งที่มีความสุขและ เรื่องที่อดีตที่ไม่มีความสุข ตอนนี้เลยอยากให้พลังงานทุกคนน่ะอยู่ในเรื่องเรื่องที่แบบว่า อยู่กับปัจจุบันที่มันมีความสุขดีกว่า แล้วก็เรื่องอดีตให้จำแต่เรื่องที่มีความสุขเช่นกัน เพราะว่าอะไร คุณดูตรงนี้ถ้วยที่มันหมดไปแล้วนะ ทุกๆอย่างเลย คุณอย่าลืมว่า จะมีแบบตอนเนี้ย ถ้าเกิดคุณทำได้นะสองอาทิตย์เนี้ย สิ่งใหม่ๆที่เขาแบบสิ่งดีๆอ่ะถ้วยเนี่ยที่มันมีสิ่งดีๆเขากำลังมายื่นให้ก็คือสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่คุณร้องขอกันกำลังจะได้แล้ว อันนี้เลยเปิดไพ่เสริมก็คือคุณจะเป็น strength ก็คือ มันมัน perfect มันดีแล้วนะ ชีวิตคือดีขึ้นมาแล้วก็มีอิสระในชีวิตมากขึ้นแล้ว คือคุณจะแบบตื่นรู้รู้ทันคนน่ะ แล้วก็มีมีแบบพละกำลังที่ดีขึ้นกำลังใจที่ดีขึ้น แต่บอกได้เลยว่าสองอาทิตย์นี้เป็นด่านทดสอบเป็นบททดสอบ อย่างหนึ่งหมายถึงว่า มันจะมาให้คุณแบบคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่มากเลยแล้วทำให้พลังงานลบๆมีกลับมาบ้าง คิดถึงพลังงานลบกลับมาบ้าง ก็เลยคิดว่า อ่าแฮปปี้อ่ะพอเปิดมาเจอแบบนี้ปั๊บก็เลยเนี่ยโอ้ได้อย่างเดียวเลยคือข้อเสนอ ข้อเสนอจากเขาอ่ะ เหมือนเป็นข้อเสนอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะว่าทำได้ไหมล่ะสองอาทิตย์นี้พยายามปรับพลังงาน เพราะเขากำลังจะให้ของดีมาแล้วหมายถึงว่า คุณเหมือนคนที่กำลังต้องใช้ร่างกายใช้แรงใช้พละกำลังทั้งใจทั้งกายมาก พักผ่อนนะพักผ่อนเยอะๆด้วยอย่าพยายามหักโหมหรือทำอะไรเยอะช่วงนี้ เพราะว่ามันเข้าสู่การตื่นรู้แล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนคนเวอร์ชันที่จะตายแล้วเกิดใหม่หมายถึงว่าจบเวอร์ชันเดิมสู่เวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่า แล้วก็ เขากำลังจะให้คุณดาวน์โหลดข้อมูลหมายความว่า พละกำลังใจหรือสิ่งที่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆมันเป็นสิ่งที่ ฉันไม่เคยรู้มาก่อน อยู่ดีได้รู้หรือว่า สิ่งนี้มันมันเคยทำรูปแบบเดิมๆมาตั้งนาน แต่เฮ้ยมาเจอสิ่งที่ดีกว่าทำไมเราไม่ทำแบบนี้นานแล้ว มันจะเจออะไรที่มาอำนวยความสะดวกคุณมากขึ้น แต่พละกำลังใจจะต้องดี สองอาทิตย์นี้จะอารมณ์ขึ้นลงมากๆถึงมากที่สุดให้ระวังคำพูด ระวังอะไรเยอะๆ นี่ พยายามเป็นผู้ชายคนนี้ที่เขานั่งนิ่งสงบแม้ว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ย ดูดูรอบตัวเขาดิ มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จำไว้ว่าให้ใช้ความสงบความนิ่งไว้ผ่านสองอาทิตย์นี้ไปได้สุดยอด ประมาณกลางเดือนตุลาไปแล้วสุดยอดมากๆ ชีวิตจะดีขึ้นได้ดาวน์โหลดข้อมูลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลที่เขาจะเริ่มเริ่มปล่อยมาให้ มันอยู่ที่พละกำลังคุณมันไหวแค่ไหน ดาวน์โหลดข้อมูลหมายถึงอะไรรู้ไหม ทั้งทางด้านจิตใจดูคนออก ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ manifest ก็คือบางคนขอทรัพย์สินขอโชคขอทรัพย์ก็จะได้จะเริ่มได้ อยู่ที่พละกำลังทั้งร่างกายและจิตใจของคุณแล้วตอนนี้ ทำให้ได้นะ เรื่องที่คิดถึงหรืออะไรไว้จำไว้ว่าพลังงานดีอย่างเรื่องที่คิดถึงถ้าอยากให้มันสมประสงค์ มันจะกลับมาเพราะอะไรดู เปิดแล้วเจอเลย ทุกคนอาจจะติดเรื่องของความสัมพันธ์ความรักอะไรอยู่ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ มันจะเจอคนที่ใช่ ขอแค่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่คิดถึงหรือเปล่า หรือเป็นคนตั้งแต่อดีตชาติหรืออะไร เราไม่สามารถรู้ได้ แต่มันจะเจอคนที่ใช่แน่นอน ในวันที่คุณจะรู้ได้ไงว่าพลังงานดีแล้ว รู้ตัวทีคะ ทุกคนจะต้องรู้ตัวเพราะว่าอะไร คุณจะมีความสุข คุณจะยิ้มแย้ม คุณจะสดใส คุณจะไม่มานั่งทำแบบนี้ คุณจะไม่มีอาการที่คิดมากเกินไป คือในแต่ละวัน ยังไงก็ต้องเจอบททดสอบเหมือนเดิม เจอ มันไม่ใช่เรื่องเดิมหรอก แต่หมายถึงว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่จิตใจคุณและสถานการณ์จะเปลี่ยนไป มันจะเข้มแข็งขึ้น เหมือนจบการที่แบบ อ่ะ อารมณ์แบบว่าคนเรียนประถมขึ้นมัธยมอะไรเงี้ย ระดับความรู้เพิ่มขึ้น คือกล้าแกร่งมากขึ้น ความรักจะมาเองถ้าคุณดี เดี๋ยวขอเปิดไพ่นางฟ้าหน่อย โอ้ไพ่นางฟ้ายังยืนยันเลยอะมันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ เขาบอกอะไร wish come true คือเนี่ย ความโชคดีมันกำลังมาแล้วที่ความหวังความฝันอะไรไว้ มันมันความปรารถนาคุณจะเป็นจริงอะค่ะ เนี่ย ความฝันคือเขาบอกว่าช่วงนี้เติมเต็มตัวเองก่อน เพราะมันเป็น มันเป็นอะไรที่มันจะช่วย ช่วยที่ทำให้แบบ ชีวิตของคุณมันเป็นตามที่คุณแบบร้องขอไว้อะ มันได้แน่นอน ความฝันคุณจะได้เติมเต็มแน่นอน ดูหน้าผู้หญิงคนนี้ดิ เห็นไหมเขามีอาการพะวงคิดมาก ทั้งๆที่ ดาว ดาวทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกว่าเนี่ยนางฟ้ามาคอยจับหลังไว้คือ เขากำลังไล่มนต์แล้วอะเสกทุกอย่างเขากำลัง manifest ให้คุณแล้ว ทำงานดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น อ่าจักรวาลเห็นในสิ่งที่คุณทำดี อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งสับสน อย่าเพิ่งคิดมาก รักษาพลังงานดีๆ เขากำลังปรับพลังงาน แล้วดูดิภาพตรงมาก ขึ้นใบนี้มาแฮปปี้แบบขนลุกเหมือนกันนะ เขากำลัง manifest เหมือนการส่งพลังงานคล้ายๆใบนี้แหละค่ะ ดาวน์โหลดข้อมูลกำลังไล่ ล้อมรอบตัวสิ่งที่ดี อะไรที่คุณทำดีมาเนี่ย เขากำลังปรับให้แล้ว ใจเย็นๆ อยู่อย่างสงบ ตั้งสติอยู่อย่างสงบ และอย่าไปแลกอารมณ์อะไรกับใครช่วงสองอาทิตย์นี้ สุดยอดแน่นอน คือจะเจอสิ่งที่ดี จะเป็น ได้แบบโอ้โหอิสระในชีวิตและแข็งแกร่ง ดีค่ะ ดีมากๆ คิดดี ทำดี พูดดี ยิ้มหัวเราะกับเพื่อนกับตัวเอง ไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างหรือทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ทำเลย ยิ่งทำบุญ นั่งสมาธิ สวดมนต์ double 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 เลย ดีขึ้นมากๆ เปิดทางเลย สองอาทิตย์นี้นะ ใครฝืนตัวเองได้หน่อย แต่ว่าอย่าเอาไปถึงจนเคร่งเครียดนะ แต่ถ้าเกิด เริ่มนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่า เออ แค่ช่วยเหลือ ช่วยเหลืออะไร อ่า คนยากคนจนหรือว่ามีเจอใครก็ช่วยเหลือมีน้ำใจค่ะ มันเป็นสิ่งหนุนนำทั้งหมด พยายามไว้นะ อีกสองอาทิตย์เท่านั้นจะดีแหละ เข้าสู่พื้นฐานดีๆ ค่อยๆปล่อยมา บอกแล้วเดือนตุลาเดือนปล่อยของของดีอ่ะ อืม ตั้งใจรับนะ แฮปปี้แบบดีใจกับพลังงานนี้มาก ฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ